สวัสดีครับ เหรียญ10 บาท รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 9 พศ 2532 72 ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 1989 King Rama 5 King Rama 6 King Rama 9 72nd Anniversary of Chulalongkorn University 10 บาท COIN ชื่อเหรียญ 72 ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 26 มีนาคม 2532 ส่วนประกอบนิกเกิล น้ำหนัก 15 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตร จำนวนการผลิต 500,000 เหรียญ 72nd Anniversary of Chulalongkorn University Components Nickel Weight 15 grams Diameter 32 millimeters Minted 500,000 pieces วันที่ 29 ตุลาคม พศ 2559 ราคาซื้อขายอยู่ที่ 120 บาท ค่าจัดส่ง 50 บาท รวมเป็นเงิน 170 บาท Price US $3.43 Shipping US $1.43 Total US $4.86 เชิญชมเหรียญได้เลยครับ